สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็นักสะสมพันธุ์พืชทุกท่านรวมทั้งท่านที่นิยมดู่ทุ่งนะครับ วันนี้ผมจักรกฤษจากเพจดู่ทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ ก็ มาขุดดู่ทุ่งนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับ ก็ จะมาบอกเทคนิคในการหาดู่ทุ่งนะครับสำหรับบางพื้นที่ที่อาจจะมีหรือว่าเคยได้ยินว่ามีนะครับแต่ว่าก็หายากแล้วเนี่ยเทคนิคการหานะครับ ให้ทุกท่านนะครับมองดู พื้นที่ว่างเปล่าแบบนี้นะครับนี่พื้นที่ว่างเปล่าที่เป็นดินเค็มๆที่เขาไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับสังเกตว่าตรงฝั่งนู้นจะเป็นทุ่งนานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเห็นไหมครับนี่เขาจะปลูกข้าวอยู่แต่ตรงที่เรายืนอยู่นะครับจะเป็นพื้นดินว่าง หมอยา <laughs> จะเป็นพื้นดินว่างนะครับ เราก็เดินหาตามพื้นดินแบบนี้นะครับที่เขาไม่ทำนี่แสดงว่าดินมันออกเค็มๆนะครับเทคนิคอย่างแรกที่เราจะ ใช้ในการตามหาดู่ทุ่งนะครับให้อันนี้ผมสังเกตมานานแล้วให้ทุกท่านสังเกตต้นพิมานนะครับนี่ มีใครรู้จักต้นพิมานหรือเปล่านะครับต้นพิมาน เป็นแบบนี้นะครับเป็นไม้ที่เกิดอยู่ตามพื้นที่ดินเค็มๆนะครับพิมาน ต้นพิมานนี้ เขาจะมีชื่อเสียงโด่งดังก็คือเห็ดกระถินพิมานนะครับ เห็ดกระถินพิมานก็คือต้นพิมานที่มันล้มลงแล้วตายนะครับก็จะมีเห็ดเหมือนเห็ดหลินจือนะครับ ถ้าใครเจอนี่เก็บไว้เลยนะครับ มีราคานะครับอันนี้ต้นพิมานนะครับทีนี้ถ้าเราเจอต้นพิมานเนี่ย โดยส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตมันจะมีดู่ทุ่งเกิดอยู่รอบๆนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นต้นพิมานนะครับนั่นก็เป็นดินเอียดๆนะครับ เราก็เดินดูนี่ใกล้ๆนะครับ ก็จะเจอดู่ทุ่งเห็นไหมครับนี่ ก็จะมีดู่ทุ่งเกิดอยู่นะครับกับพื้นเห็นไหมครับนี่ เป็นอุ้มเป็นอุ้มเลยนะครับดู่ทุ่งแท้ๆนะครับนี่ต้นเขาไม่ใหญ่นะครับ ก้านแดงนะครับนี่แบบนี้ก้านแดงต้น ใบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นอีกนะครับ ต้นเล็กๆต้นนู้นนะครับ มาถึงต้นพิมานต้นนี้นะครับดูใบนะครับ นี่ถ้ามันล้มมีเห็ดกระถินพิมานผมจะเก็บไว้ขายอันนี้ก็เป็นเถาชิงช้าชาลีนะครับ เราก็หาดูข้างๆนะครับเห็นไหมครับนี่ ก็จะมีต้นดู่ทุ่งนะครับขึ้นมาแล้วอ๋ออันนี้เป็นดอกหรือเปล่ายังนะครับ ดู่ทุ่งแท้ๆเป็นแบบนี้นะครับนี่ ต้นไม่ใหญ่นะครับแต่ละต้นนี่สูงไม่ถึงหัวเข่านะครับไม่เกินหัวเข่าผม นะครับ ก็เกิดอยู่รอบๆนะครับนี่ สำหรับต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ขอนำเรียนไปถึงท่าน ลูกค้าทุกท่านนะครับหมอยานักสะสมต้นพันธุ์นี้ผมจะเลิกขายตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนนะครับเป็นต้นไปนะครับจะเลิกขายต้นพันธุ์ แล้วจะกลับมาขายอีกทีนึงก็วันที่1พฤษภาปี64นะครับ เพื่อให้เขาได้พักนะครับนี่นะครับก็จะมีอยู่รอบๆนะครับ ถ้าไปฝั่งนู้นก็ไม่มีนะครับต้นพิมานต้นนู้นก็มีนะครับต้นพิมานต้นนู้น นะครับต้นพันธุ์นี้จะเลิกหยุดขายนะไม่ใช่เลิกนะหยุดขาย ให้เขาได้พักตัวได้เติบโตขึ้นมานะครับ นี่ก็มีนะครับนี่ แต่ว่าแบบหมักน้ำมันตอนนี้ก็ยังขายอยู่นะครับ ขายดีมากนะครับ ได้รับเสียงตอบรับจากลูกค้าหมอยาแล้วก็ผู้สะสมผู้ใช้นะครับ ผู้ใช้ พอสมควรนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ขอจบ เทคนิคการหาต้นดู่ทุ่งคร่าวๆนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ